สวัสดีค่ะ มากินร้านนี้ครั้งที่2นะคะทุกคน ชอบมากจ้าบรรยากาศนะคะทุกคน นะคะ บรรยากาศในร้านนะคะทุกคนพาชม เราเคยกินเนื้อนะ1 กิโลอะ แบบ ใหญ่มาก นี่บรรยากาศนะคะ เราก็มาสั่งอาหารนะคะทุกคน นี่เรามาดูว่ามีอะไรกันบ้าง มาเคยมากินเนื้อร้าน นี่นะคะ อาหาร มาดูนะคะ ที่นี่เขาชอบขายเป็นเมนูนะ เพราะว่า เมนูมันมีหลายอย่าง เปิดไปยังไงกัน
90 ยูโร
De basique.
เอาอะไรดีอะ
Pavarotti.
เอาอะไรดี ไม่ยูเม้งให้ไอเลย
Ah bah vas-y, Pavarotti alors.
ไม่ต้องเอาบิ๊กบิ๊กนะ
C'est laquelle tu prends toi?
นี่นะคะ เราก็สั่งไวน์อะไรนะชดีไวน์อะไร name อะไร
Château Margaux.
Château Margaux นะคะ แล้วก็จะมีอันนี้มีขนมปังให้
Bordeaux.
นี่เป็นตัวไวน์นี่นะคะ ก็จะเป็นอันนี้ไว้โรย pizza นะคะ มีน้ำชา จาโบโลเฟสนี่เราชอบกินนะคะ โซดากับ น้ำแดงกระเทียมอร่อยมากทุกคน เอามือเอาก่อนเป๊ะ สั่งชามะลินะคะ แต่ว่ามันจะขมนิดนึง เดี๋ยวเราก็มาชิมไวน์นะทุกคน ไวน์นี้แบบ โอเคนะ มันไม่ฝาดมาก บางอันฝาดแรงมาก สวัสดีค่ะทุกคน คือแบบสลัดจานใหญ่มาก มี pizza นะคะ อันนี้ก็จะเป็นไก่นะคะทุกคน คือน่ากินมาก คือคนมาเยอะค่ะ คนเริ่มมาเยอะแล้วนะคะทุกคน อี อะไรอ่ะ
Mozzarella.
ทำไมมันเละอย่างเงี้ยนะ
Hein?
ไก่นะจ๊ะไก่ โอ้โหไม้ยาวมาก นี่สลัดเฮ้ยมองไม่เห็นหน้าเราอ่ะ ชิมกันเลยนะคะทุกคน ว่าอร่อยไหม ว่ามันเป็นยังไง คือไม่มีขาตั้งกล้อง มาชิมดูว่าเป็นยังไง อร่อย รสชาติอร่อยมาก อร่อยนะไปคุย กิน pizza ชลียูปิดแฟลชไอเหรอ กินคนเดียวหมดจานจ้า หมดเกลี้ยงค่ะ คือใส่หน้ากากนะคะแต่ว่าฝรั่งจะมองเพราะเขาไม่ใส่หน้ากากเลย เขาไม่ใส่หน้ากากกันแล้วค่ะทุกคน ไป 99.70 ยูโรนะคะทุกคน ร้านนะคะอิ่มแล้วค่ะทุกคน คนเยอะมากอ่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นร้านรองเท้าร้านอะไรนะคะ shopping ได้ พวกรองเท้ายี่ห้อ ตรงนี้นะคะทุกคนถ้าใครอยากมากิน